เป็นช่วงล็อกดาวน์นะครับโควิด food นี่มีของดิมของจ้ำของรัฐนะฮะ
โจทย์ที่ผมได้รับก็คือฟ้าทลายโจรนะครับ
แต่ว่าเขาทำอาหารไม่เป็นไง ดังนั้น
เปียเข้าหน้ามึง
กระชายขาวนะครับ ต้านโควิดครับผม
สวัสดีครับเด็กชายทับทิมครับ
อี ตู่ครับผม
มึงควรปรึกษากูไอสัตว์
เหมือนเมื่อกี้ลงโทษตัวเอง
แต่ว่าผิดโจทย์นะครับ นี่นะครับสังเกตตรงนี้นะครับ
โอ้โห โอ้โห
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Tattoo Colour ที วี วันนี้เราจะมาดูเพื่อนๆทำอาหารต้านโควิดกัน มาดูว่ามันจะเป็นอาหารอะไรกันบ้าง นะจ๊ะ เย้ แต่ว่าเขาทำอาหารไม่เป็นไง ดังนั้นเขาก็เลยซื้อผลไม้ นั่นก็คือฝรั่งนะจ๊ะ อืม อืม เย้ อืม
สวัสดีอีกครั้งนะครับหลังจากที่จัมนะฮะได้สวัสดีไปแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับก็คือเป็นช่วงล็อกดาวน์นะครับก็เลยให้ทุกคนเนี่ยทำอาหารจากสมุนไพรที่มีข่าวกันในเว็บไซต์ หรือว่าในงานวิจัยของสถาบันต่างๆนะครับให้ข้อมูลมาว่าจะมีสมุนไพรไทยเช่นฟ้าทะลายโจรขิงกระชายขาวนะครับสามารถต้านทานเชื้อโควิดได้ก็คือช่วยลดไข้อะตามปกติเราใช้ลดไข้ใช้อะไรกันอย่างนั้นใช่ไหมแต่ว่าที่ต้องมาสวัสดีอีกรอบนึงเนี่ยเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนดูว่าฟุตของแต่ละคนที่ส่งมาให้ผมอะเป็นยังไงเมื่อกี้ดูของจัมไปแล้วใช่ไหมครับมันสั้นใช่ไหม มันมีสาเหตุอยู่เดี๋ยวไปดูฟุตที่จัมถ่ายมาสุดตีนมากอะ ผมเปิดให้ดู นี่นะฮะโฟลเดอร์นี้นะครับโควิด food นี่มีของดิมของจัมของรัฐนะฮะไปดูของจัม เป็นไงล่ะ แม่งให้มาแค่นี้เว้ยสี่ไฟล์แล้วไฟล์แบบไอ้เหี้ยไม่รู้จะด่ามันยังไงอ่ะนี่อันแรกก็คือแบบเนี้ย
สวัสดีครับ เย้
ก็คือเป็นไฟล์เปิดที่ให้จำถ่ายมาว่าจำเปิดรายการให้หน่อยใช่ไหมแล้วอันที่สอง
แต่ว่าเขาทำอาหารไม่เป็นไง ซื้อผลไม้
มีแค่นี้ มึงหยิบฝรั่งขึ้นมากินใส่ปากโดยที่ไม่เห็นฝรั่งด้วยซ้ำแล้วตอนที่จริงที่บรีฟจำอ่ะบอกจำว่าจำทำสลัดผลไม้ใช้ผลไม้พวกฝรั่งส้มหรือว่าอะไรก็ได้ให้มันมีวิตามินซีสูงแล้วดูมันทำ <sighs> มาดูอีกอันหนึ่ง
เย้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์
นี่คือฟุตที่ผมหวังว่ามันจะมี insert ต่างๆ เช่นผลไม้อื่นๆ อ่ะ อันสุดท้าย อันเนี้ยขนาดไฟล์ไหมสามร้อยกว่าเมก น่าจะมีอะไรใช่ไหม ไอสัตว์ ไฟล์แม่งฝากขนม ไอ้เหี้ย แดกขนม
ช่วงทำท่าขายของ
ดู
นำเสนอโดยเขาเอง ไม่ปรึกษาเพื่อนด้วยอีก
มึงควรปรึกษากูไอสัตว์
เพราะว่าเราชอบกินขนมอันหนึ่ง คืออันนี้ อือฮึมันอร่อยมาก
นี่ไง
เป็นขนมเปี๊ยะ
เปี๊ยะพ่อมึง เปี๊ยะเข้าหน้ามึง นี่คือไฟล์ที่เป็นไฟล์หลัก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เมกะไบต์ ซึ่งน้อยมากแล้วนะ แต่ไฟล์ขนมเปี๊ยะพ่อมึง สามร้อย เมก ความหวังนะฮะ ฝากไว้ที่ฟุตของพี่ดิมนะครับ ฟุตพี่ดิมอ่ะ ปกติพี่ดิมอ่ะจะเล่นมุกมาในฟุตเยอะๆที่ต้องตัดออกเยอะๆ คราวนี้มันตั้งใจทำอ่ะ ตั้งใจทำอาหาร แล้วก็ถ่ายเป็นคลิปทำอาหารมา ไม่มีเล่นมุกเลย มาแบบติดเดียว ปกติต้องตัดออกเยอะมาก สงสัยไม่ได้เติมมาก่อนถ่ายนะฮะ เดี๋ยวไปดูฟุตพี่ดิมนะฮะ โอเค ฟุตของพี่ดิมนะครับ นี่นะฮะ อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ดิมโควิดฟู้ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่พี่ดิมส่งมา เดี๋ยวอ่านเปิดให้ดูสักอันหนึ่ง
ครับผมวันนี้เราจะมาทำ
ก็คือเป็นช็อตเปิด
ครับผมเราจะเริ่มทำ
นะเสียงดีฟังชัดเพราะว่าติดไมค์ของกูที่มึงไม่คืน ฟุตพี่ดิมขยันถ่ายนะครับ ขยันถ่าย insert ครับ ดู insert มานะครับ ป้าบ <laughs> insert แม่งเยอะกว่าไฟล์จริงครับ เยอะเหี้ยๆดูดิ เนี่ย อ่า ต้นหอม ต้นหอม
เอาละเอาละ
ลูกชิ้น เครื่องนะฮะ ปลานะครับ คือเนี่ย insert เยอะเลยนะฮะ คือกะว่าถ่ายไปก่อนอะโยนให้เฮี้ยตรงมันแล้วก็ใช้อันไหนไม่ใช้ก็เรื่องของมึงอะไรเงี้ย แล้วก็มีไฟล์ที่ชื่อ slow motion มาด้วยนะครับ คือไฟล์นี้ เดี๋ยวให้ดูชื่อเต็มๆนะ เนี่ย slow motion เห็นปะ คือกะว่าตรงตัด slow ให้หน่อย ใส่ลูกชิ้นมาเนอะ ลงสวยๆ อ่ะ ลูกชิ้นยังอยู่ ลูกชิ้น <laughs> ลูกชิ้น มึงจะใส่ลูกชิ้นกี่คลิปไอ้สัตว์ น่าผมน่าจะใช้ฟุตนี้แหละ เนี่ย ลูกชิ้นมันเยอะดีนะฮะ ตัดเป็น slow motion ให้พี่เขาหน่อยนะครับ แต่ว่าคือเราอะทำอาหารเกี่ยวกับสมุนไพรของพี่ดิมได้กระชายขาวไป แต่ว่าพี่ดิมถ่ายมาเป็นการทำขนมจีนน้ำยาลาว ไฟล์สีเขียวนี่นะครับ เป็นไฟล์เดียวที่มีกระชายขาว
กระชาย กระชายขาวนะครับ
พี่ดิมตีโจทย์ไม่แตกอะแข่งไปแข่งมาสเตอร์เชฟคุณโดนด่าแน่นอนอะโจทย์ของคุณคืออะไรกระชายขาวใช่ไหมทำไมคุณมาทำขนมจีนกระชายขาวกูอยู่ไหน ปวดหัว มาก แต่ก็ถ่ายมาแล้วก็ตัดให้เป็นการทำขนมจีนไปนะครับ ฟุตเยอะซะด้วยขยันอินเสิร์ต เอานะเดี๋ยวไปดูของพี่ดิมตอนที่เสร็จแล้วนะครับว่าเป็นยังไงครับผม
ครับผมวันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารต้านโควิดนะครับชื่อขนมจีนน้ำยาลาวนะครับโดยใช้กระชายอ่าสมุนไพรสำคัญที่ต้านโควิดมาดูว่าทำยังไงบ้างใส่อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ เราจะเริ่มทำพริกแกงของขนมจีนนะครับเริ่มจากนี่ฮะพริกชี้ฟ้านะครับใส่ลงไปพริกแห้งด้วยใส่ลงไป แล้วก็หอมแดงนะฮะถ้าหั่นเล็กๆนี่จะตำง่ายถ้าแบบเอาหั่นใหญ่ๆปุ๊บตำยากกว่าจะแตกนะฮะซึ่งป้าต้อย ทำให้กูแล้วตรง <laughs> ใส่ลงไปสำคัญครับอย่าลืมเกลือด้วยครับหยิบมือเดียวครับนิดเดียวพอ เดี๋ยวเราก็จะใส่พระเอกของเราครับสมุนไพรครับกระชายกระชายขาวนะครับต้านโควิดครับผมใส่ลงไปแกงนะครับเพราะพริกแกงใหญ่เยอะ กินกันทั้งบ้านนะวันนี้โอ้ไปแล้วก็ใบมะกรูดเลยใช่ไหมป้าต้อยใบมะกรูดอย่าเพิ่งนะ อันนี้ให้ป้าต้อยทำแล้วกูถ่ายก็ได้มั้งใช่ไหมอ้วน <laughs> จะง่ายกว่าข่าได้ไหมฮะ ขิงข่าใช่ไหมอ่าใส่ไปเถอะป้าต้อยบอกอืมเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวกูปรุงใหม่เองไงเหี้ย แต่ใบมะกรูดยังไม่ต้องใส่นะ โอเคอันนี้ที่แกมาดูเนี่ยไม่ใช่ว่าแกอยากรู้นะว่าเราถ่ายรายการยังไงนะไม่ใช่นะคือแกบอกว่ากูจะได้กินมื้อใดนี่ ใส่ยากนะถุงมือนะถุงอย่างอื่นใส่ง่ายนะฮะเราใส่ถุงมือแกะปลาไปตำกับพริกแกงที่เราตำเมื่อกี้นะฮะ ยังร้อนอยู่นะฮะโอ้โหยัดแม่ ต้องแกะแบบไม่ให้มีก้างเลยนะฮะเพราะไม่งั้นก้างที่เป็นเศษๆน้ำหนาเล็กๆเนี่ยมันจะไปตำเหงือกตำฟันตำคอได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะหมดแล้วแหละเดี๋ยวผมจะเอาปลาไปตำกับพริกแกง นะครับที่เราตำไปเมื่อกี้น้ำที่ต้มปลาต้มกระดูกไก่ไว้ต้มตีนไก่ไว้อย่าทิ้งนะครับเราเก็บมาเป็นน้ำสต๊อกต่อได้นะจ๊ะนี่แล้วก็ต่อมาก็เราก็นำพริกแกงนะครับใส่ลงไป เราเปิดไปแล้วล้างกบด้วยนี่ คุณแม่สอนมาคุณแม่สอนมามันจะนัวตัวนี้แหละคุณแม่บอก เสร็จปุ๊บก็อย่าลืมนะครับคนอีสานบ้านห้องน้ำปลาร่านะครับน้ำปลาร่าเด้ออยากนัวก็ใส่หลายอยากนัวน้อยก็ใส่น้อย ไอ้เหี้ยอ้วนกูรู้มึงดูแล้วมึงกลืนน้ำลายใช่ไหมไอ้สัส หิวแล้วเด็ก ทั้งคนถ่ายทั้งคนตัดคนตัดกูก็รู้มึงอยากแดกตอนเนี้ยอย่าทะลึ่งมาตัดตอนกลางคืนนะสัตว์รู้เรื่องนะอันนี้ขาดไม่ได้ครับวัตถุดิบจากฝรั่งเศสเป็นของหวานนะครับแต่นั่นผงชูโรสนะครับเป็นขนมอบแบบหนึ่งคล้ายๆเอแคลร์นะฮะ ชื่อมา ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยครับ อันนี้กำลังดีนะครับสามช้อนต่อด้วยน้ำปลาหน่อยนะฮะผมจะได้หอมกลิ่นน้ำปลานิดนึงหยอดเข้าไป
ทุกท่านครับขวดน้ำปลาที่คุณพี่ดิมได้พันไว้นั้นไม่สามารถเปิดเผยยี่ห้อได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีสปอนเซอร์เข้ามานะฮะเราเปิดได้สิบขวดเลยครับจะเปิดกี่ขวดก็ได้ครับผมสปอนเซอร์ครับเปิดได้นะครับอาหารเราก็ทำครับทำได้หลายอย่างเลยครับผมตั้งแต่ไม้จิ้มฟันฮะยันเรือดำน้ำเลยครับผม
แล้วก็อย่าลืมพระเอกตัวปิดงานครับนี่เลย ใส่มะกรูดโรยเข้าไปนะครับ กระเทียมโรยเข้าไปเป็นชิ้นๆเข้าไปพริกแห้ง สำคัญมากครับก็คือเราต้องชิมฮะ อืม ใช่เลยใช่เลยใช่เลย เป็นอันเสร็จพิธีขนมจีนน้ำยาป่ากระชายขาวต้านโควิด สิบเก้า เว้ยต้านทุกทีเถอะไอ้เหี้ยงานไม่มีแล้วเย็ดแม่ ตบด้วยผัก อีตู อี ตูครับผมผักอีตูน่ากินมาก <laughs> อืมมันไม่อร่อยตรงผักชื่ออีตูนี่แหละสัตว์ อืมเจ้มจน ยอดไปเลย
เอาละฮะก็ของพี่ดิมนะครับน่ากินนะครับขนมจีนแต่ว่าผิดโจทย์นะครับกระชายขาวกูไม่มีเลยนะฮะ ก็วันนี้คงพอเท่านี้ก่อนนะครับผม ปวดหัวเหลือเกินนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวผมต้องไปยำฟุตของคุณรัฐให้เสร็จนะครับผมเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเทปหน้านะครับคุณรัฐจะพีคขนาดไหนนะครับผม
โจทย์ที่ผมได้รับก็คือฟ้าทะลายโจรนะครับ
<laughs> ยอมใจอ่ะอันต่อไปของผมเอง
ไม่เกี่ยว
สวยงามแน่นอนครับผมถ่ายเองตัดเองนี่นะครับสังเกตตรงนี้นะครับ
เหมือนเมื่อกี้ลงโทษตัวเอง โอ้โห โอ้โห
ความถ่ายแล้วมันสวยงามกระชับฉับไวสื่อสารรู้เรื่องนะฮะ มันเป็นยังไงนะครับผม